สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแต่งตัวนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการสั่งเสื้อผ้ามาจาก Shopee นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะเอาเสื้อผ้าที่สั่งมาเนี่ยมาลองแมทชุดให้ทุกคนดูนะครับว่าเสื้อยืดที่เราสั่งมาจะสามารถแต่งได้กี่ลุคนะครับผมถุงแรกกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เราแกะไปแล้วเป็นเสื้อยืดมือสองนะครับ ที่เราแกะโอ้ my god ที่เราต้องแกะก่อนก็เพราะว่าเราแกะมาเช็คเสื้อผ้านะครับผมว่ามันมีตำหนิขาดอะไรตรงไหนไหมนะครับก็เลยต้องแกะก่อน อันนี้เป็นเสื้อยืดแบบว่าเป็นผ้ามัดย้อมผ้ากัดนะครับผมแต่ว่าเป็นของ Nike เลยเราได้มาในราคาแค่ 20 บาทเองทุกคนคือแบบว่าพี่เขาลดราคาให้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือกล่องนี้วันนี้เราแกะไปแล้ว แกะเช็คของ นี่ อันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ เป็นร้านใน IG ชื่อร้านว่า You are the นี่เป็นเสื้อยืดสีดำแล้วก็สีขาว จะเป็นเสื้อยืดแนวแบบว่าคอปีนคอเต่าเล็กๆนิดนึงนะครับ ต่อไปอีก2กล่องเราอย่าถือกรรไกรอย่างนี้นะครับ และนี่เราจำเป็นจริงๆ นี่ ตากล้องยิ้มอะไร ยิ้มทำไม เฮ้ย นี่ อันนี้ก็คือเสื้อยืดอีกตัวหนึ่งนะครับของ You Are The นี่ เป็นลายสกรีนหมีแบบนี้ มาที่กล่องสุดท้ายนะครับ นี่ เสื้อยืดสีดำเป็นลายสกรีนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาเสื้อผ้าพวกนี้ที่เราสั่งมานะครับ ไปแมทชุด ให้ทุกคนดูว่าเราจะ create ชุดกับเสื้อยืด ธรรมดาธรรมดาแบบนี้ออกมาได้เป็นลุคไหนสไตล์ไหนยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ กับการแมทชุดเสื้อผ้าจาก Shopee ครับผม